ขนมตาลสูตรคุณยายหอมหวานมันอร่อยฟูนุ่ม สูตรนี้ไม่ต้องใส่ยีสต์ ขนมตาลเนื้อนิ่มไม่ติดคอ สูตรนี้ทำขายได้เลย พร้อมแล้วมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ คุณยายจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้า หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ หัวกะทิ หนึ่ง กิโลกรัม อันนี้คือหัวกะทิที่ซื้อมาแช่ช่องฟรีซนะคะ ก็เลยแข็ง ตามด้วยเกลือป่น หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆนวดแป้งไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งจะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นค่อยๆทยอยเติมหางกะทิลงไป หกร้อย กรัมค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ คุณยายบอกว่าขั้นตอนนี้สำคัญมากค่ะ ขนมตาลจะฟูนุ่มถ้าเรานวดแป้งดีๆนะคะ พอเรานวดแป้งเข้ากันดีแล้วเราก็จะเติมเนื้อตาลยีลงไปค่ะ โดยเนื้อตาลยีใช้ทั้งหมด หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ ปุ้ยซื้อแบบสำเร็จรูปมาค่ะ ผงฟู สามสิบ กรัม หรือว่าห่อสีเหลืองๆหนึ่งห่อนะคะ ปุ้ยซื้อมาห่อละ ห้า บาทค่ะ มีขายตามร้านขายของชำทั่วไปเลยนะคะ ขยำจนเนื้อตาลเข้ากันดีแล้วแป้งไม่เป็นเม็ดแล้ว จากนั้นนำมาตากแดดประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ วันนี้แดดไม่ค่อยแรงนะคะ ถ้าบ้านใครแดดแรงก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ อันนี้คือมะพร้าวที่เราจะโรยหน้าตอนนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่แป้งลงไปในถ้วยที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ วันนี้ปุ้ยจะใช้เป็นถ้วยแบบอลูมิเนียมแล้วก็เป็นถ้วยแก้วนะคะ นึ่งประมาณ สอง นาทีเราก็เปิดฝาออกนะคะ แล้วก็ใส่มะพร้าวขูดลงไปเลยค่ะ ใส่ตอนนี้จะทำให้ขนมฟูดีนะคะ ขนมไม่ยุบตัวค่ะ เสร็จแล้วปิดฝานึ่งประมาณ สิบห้า นาที พอครบเวลาเราก็จะได้ขนมตาลหอมๆ ฟูนุ่มน่ากิน พักไว้ให้เย็นแล้วก็งัดออกจากพิมพ์ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ขนมตาลสูตรคุณยายหอมหวานมันอร่อยทำง่าย สูตรนี้ทำขายได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจเนื้อตาลยีเดี๋ยวปุ้ยจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ